อีกหนึ่งคลิปครับกับส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับเป็นเรื่องของวันนี้นะครับฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ ลีก สองทีมจากไทยคือมีบุรีรัมย์นะครับแล้วก็มีนี่ครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดนั้นก็จะลง ลงแข่งขันนะครับในวันนี้ซึ่งก็มีความน่าสนใจกับทั้งสองทีมบุรีรัมย์ถ้าไม่สามแต้มเกมนี้จะไม่เข้ารอบนะครับจะต้อง เหนื่อยหนักแน่ๆดังนั้นเนี่ยต้องมีสามแต้มก่อนแต่การไปเยือนเมลเบิร์นที่แพ้มาก่อนในเกมแรกเนี่ยคือก็ถือว่าเป็นงานที่ยากมากนะครับส่วนทรูแบงค็อกครับกำลังจะเป็นทีมแรกของเมืองไทยที่ชนะสี่เกมรวดตั้งแต่ออกสตาร์ทแล้วก็ ลุยทางเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ตั้งแต่สี่เกมแรกไปเลยก็ ถ้าทำได้กับการชนะคิดฉี ตัวเลขนี้จะเกิดขึ้นนะครับส่วนวันนี้มีบอลอังกฤษที่ลงแข่งขันใน ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีก ด้วยนะครับมี เอ่อ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจออาร์เซนอลเอ้ยขออภัยเจอเซเจอโคเปนเฮเกนแล้วก็อาร์เซนอลเจอเซบีย่านะครับเอาเริ่มที่บอลไทยครับผมบอลไทยมีเตะคู่แรกประมาณสี่โมงเย็นก็คือเมลเบิร์นซิตี้เจอกับทางบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์เนี่ยนักเตะเอาจริงนะผมว่าสมบูรณ์นะเพราะว่าเขาใช้ชุดเดิมตลอดเลยไม่เคยเห็นการเปลี่ยนแปลงเลยก็ชมในแง่ดีคือไอ้เรื่องของ physical เรื่องของความฟิตดีมากยังสามารถใช้แกนหลักเดิมๆได้ทุกเกมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเดาง่ายมากนะครับก็ก็ชื่นชมแล้วกันแต่อีกแง่นึงก็คือมันดูไม่หลากหลายอ่ะมันนักเตะเจ็บก็ไม่ก็คือไม่ไม่ใช้แหละแต่คนที่ไม่เจ็บก็ไม่ยอมใช้อ่ะมันก็ก็มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเช่นแบ็คขวาเป็นต้นนะทำไมใช้แต่ตัวเดิมๆอ่ะโอเคก็การจัดทัพในเกมนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็น ลักษณะเดิมเลยก็คือกรันคาซิสนะครับก็จะมี เห็นเกมก่อนหน้ามีวูชคิดมาแล้วอาจจะใช้ก็ได้นะไม่แน่นะอาจจะใช้ผมผมไม่ไม่รู้เรื่องรายชื่อการส่งชื่อว่าได้ส่งวูชคิดไปไหมแต่ถ้าเกิดส่งชื่อเนี่ยอาจจะได้ใช้นะครับผมเดานะผมไม่รู้นะแล้วก็มีสุภชัยนะครับธีรทรบุญมาทันเหมือนเดิมตามสไตล์แนวแนวนี้นะครับส่วน เมลเบิร์นนะครับโอ้กองกองหน้าเขาโหดมากเลยผมว่าน่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับก็ราวๆนี้ก็ผมว่าเกมนี้บุรีรัมย์น่าจะสู้ได้ครับแต่จะยังคงชนะได้ยากมากผมมองเชียร์ผมเชียร์บุรีรัมย์ไปทำเซอร์ไพรส์เสมอเลยนะครับผมว่าทำได้แต่โอกาสพ่ายแพ้อาจจะมีมากกว่านิดนึงแต่ผมต้องเชื่อว่าอยากดูบอลให้ สนุกกันตั้งแต่หัววันเนี่ยผมว่าดู บุรีรัมย์น่าจะมันนะครับ เชียร์ว่าจะ ยิงได้ไหมจะยิงเขาได้กี่ลูก เชียร์แบบนี้ก็ดีนะครับเราไม่ได้บูลลี่ไม่ได้อะไรคือว่าผมว่าเชียร์บอลรองก็สนุกดีส่วนทรูแบงค็อกนะครับก็จะพบกับคิดฉีเกมแรกไปชนะมาแบบวิวๆเลยนะรูปเกมก็ไม่ได้เปรียบมากนะครับแถมโดนใบแดงต่างหากคือชนะแบบ โดยใจสู้โดนก่อนแล้วก็กลับมาได้อะแต่คือภาพรวมของเกมเนี่ย ไม่ได้เหนือกว่ากิชชีเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเพราะเราเตะล้าก็ได้เดินทางเดินเดินทางเตะหลายเกมก็ได้แล้วคงใช้ชุดเดิมอยู่นะครับเกมที่ของทางฝั่งโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเนี่ยก็หลักๆคือจะไม่มีรุ่งรัตน์ไม่มีทิติพันธ์ที่เจ็บไปแล้วนะครับก็คงจะหมดสิทธิ์ละส่วนอื่นๆก็คงไม่เปลี่ยนแปลงแนวรุกเนี่ยถ้าเกิดขาดรุ่งรัตน์ไปเนี่ยแล้วไอ้เจ้า บาเซลเจราดี้เนี่ยโดนแบนด้วยเนี่ย น่าจะ ได้เห็น ต่างชาติอีกหนึ่งโควต้าหรือเปล่าเดิมทีมีมามุดเอทใช่ไหมครับมีไอ้โมต้าเนาะ ไอ้เจ้าวิลเลมโมต้าใช่ไหมอ่ะแล้วก็ ตัวขวาเป็นคนไทยคือลุงรัฐอาจจะได้เห็น การเปลี่ยนใหม่ แต่ผมยังเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยยังไม่คงใช้ตัวไทยหรอกไอ้เจ้าบีชยาวัฒน์น่าจะยังไม่ลงอ่ะเป็นสำรองเหมือนเดิมก็คงอาจจะเห็นโควต้าต่างชาติที่เหลืออยู่นั่นคือไอ้เจ้าซูคูน่าก็ได้นะหลังจากเห็นลงเล่นไปแล้วในเวทีฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับที่เตะที่นครศรีนะครับอาจจะไม่แน่นะผมเดาที่ผมเดานะอย่าว่าผมนะครับส่วนเกมรับเนี่ยเอเวอร์ตันกับคาเวสนะครับกับสุพรรณทองส่งกำลังดีมากเลยสุพรรณไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ก็หวังว่าจะเฟี้ยวแล้วกันครับก็คิดว่าอาจจะได้ลงนะครับอ่ะโอเคก็ คิดว่าสถิติใหม่น่าจะเกิดขึ้นที่ True Bangkok นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันปูมาหมดแล้วทั้งปูมาเรื่องของสถิติปูมาเรื่องของฟอร์มการเล่นปูมาเรื่องของแง่ผู้บริหารชื่นชอบชื่นชมผมว่าทุกอย่างมันเข้าทางหมดแล้วไม่น่าพลาดอะไร เว้นแต่ว่าฝนตกวันนี้นะครับถ้าเกิดฝนตกก็อาจจะกากก็ได้อาจจะเล่นไม่ได้เองทั้งที่เป็นทีมเจ้าบ้านก็ตามแต่แต่คือพอพอฝนตกปุ๊บเนี่ยเอ้ยกูเล่นไม่ออกขึ้นมาทันทีเลยก็อย่าให้ฝนมันตกมากันครับแล้วก็เชียร์ทรูแบงคอกกันอย่างมีความสุขได้ส่วนฟุตบอล ในยุโรปนะครับ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็เกมในคืนนี้มีสองทีมอังกฤษลงแข่งขันเนาะมีแมนยูเจอโคเปนเฮเกนนะครับผมเชียร์มากให้เกมนี้ราสมุสฮอยลุนเมืองยิงก็เชียร์ข้อเดียวเลยข้ออื่นๆจะจัดทัพแบบไหนกองหลังเป็นอีแวนคู่แว็กควายอะไรก็ตามแต่ช่างแม่งแต่เชียร์ให้ราสมุสฮอยลุนเมืองยิงมึงจะได้กลับมายิงในไลลีกเกมหน้าเจอลูตันมั้งครับผมจำไม่ผิดนะไอ้เหี้ยมึงยิงหน่อยสัตว์นะครับขอร้องก็คิดว่าคงจะมาระเบิดฟอร์มเกมนี้แถมเล่นในอากาศที่คุ้นเคยเล่นในย่านสแกนบ้านใกล้เรือนเคียงเขาด้วยก็คิดว่าน่าจะ มีความเป็น มึงยิงเหอะไอสัตว์พอละ <laughs> ส่วนอีกหนึ่งเกมเป็นเกมของอาร์เซนอลเจอเซบีย่านะครับอาร์เซนอลกับเซบีย่าก็ต้องบอกก่อนว่าอาร์เซนอลเนี่ยเริ่มเจอปัญหาบาดเจ็บกลับมาอีกแล้วนะครับกาเบรียลเชซุสเจ็บนะครับ เอ่อ ตอนนี้การจัดทัพในแนวรุกก็จะมีซาก้ากับมาร์ตินเนลลี่แล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่าเอ็นเป็นเอ็นเคเทียไหมหรือว่าจะเป็นการเอาหาใครใส่ false nine ไปก่อน ทอสซาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันผมว่าเกมนี้มันน่าจะมีปัญหากับเกมรุกแหละนิดนึงแต่ก็เชื่อว่าน่าจะพอเล่นได้อยู่ส่วนกลางเหมือนเดิมกองหลังนี่โคตรเหมือนเดิมนะครับเดาได้หมดเลย พอดีได้โอกาสฟังคอนเทนต์ของพี่หมวยก็เขาพูดว่ามาเกายาสโอเคก็จะพูดว่า กาเบรียล มากายันส์นะครับโอ้โหออกเสียงยากเหลือเกินนะครับเพื่อมันตรงกับบรูโน่ กิมาไรส์นั่นเองก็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 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยโกก็เดี๋ยวดูว่ารามสเดลกับรายาเนี่ยจะเบียดกันยังไงเพราะว่าคู่นี้คู่ขี้มากผัดกันพลาดผัดกันเสียเดี๋ยวดูกันอีกทีว่าใครใครเป็นโกก็ยังเชื่อว่าอาร์นอนยังดูดีกว่าเซบีย่าอยู่นิดหน่อยนะครับแม้ว่าทีมจากสเปนเนี่ย ไม่ขี้เหร่เลยนะครับในการมาเจอที่อังกฤษ แบบมาเล่นในอังกฤษเนี่ยชอบเล่นดีนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่า อาร์นอนน่าจะเอาตัวรอดได้ด้วยการเอาชนะแบบวิวๆเลย หนึ่งศูนย์ ลูกเดียวจบเกมนำเร็วแล้วก็ปิดเกมไปเลยมากกว่านะครับคงจะเป็นลักษณะแบบนี้ของมิเกลอาร์เตต้านะครับเพราะว่าเด็กค่อนข้างเสียขวัญกับเกมเจอนิวคาสเซิลแพ้นิวมาแล้วมันแค้นอ่ะมันเฮ้ยแพ้ศาสตร์ก็คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ผมว่าอาร์เซนอลสู้ได้คืนนี้จะได้ไม่ง่วงกันนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะฮะก็ฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมครับส่องไกลส่องไกลสตอรี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับมันไม่ไปไหนก็ ขอให้ได้เจอกันบ่อยๆแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้ามาว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับ